อืมพร้อมครับ พร้อม
พร้อมอะไรล่ะ
กำลัง <laughs> เอากระเป๋านั้นไม่เอาไปเหรอ
เอาไปอยู่ตรงนู้น
อ๋ออยู่ตรงนู้นอ่า นี่ก็
นี่ทาลิปนะคะ
ทาลิปเออต้องทาลิปก่อนนี่
ไปสนามบินก็ต้องสวย ถึงเราจะไปตอนกลางคืน
นี่ลิป เบส เลิฟ
Best Love ค่ะ
อืมเดี๋ยวพ่อทาบ้างนะ
เบาๆเบาๆ
เบาๆอืม ทาวันนี้ติดถึงปีหน้าทาตรงไหนสวยตรงนั้น
ติดถึงพรุ่งนี้เช้า
ฮะ
ติดถึงพรุ่งนี้เช้าค่ะ
ไปถึงพรุ่งนี้เช้า ปากก็ไม่แห้งนะครับ เบสเลิฟโบททาไหมลูก
ไม่ทาครับ
ฮะ
ไม่ทา
ไอ้ดูดิโอ้โหมันหล่อแต่งตัวเหมือนเกาหลีเลย
เฮ้ย ไหนโชว์เข็มขัดดิเข็มขัด
เข็มขัดเลย
เข็มขัดแบรนด์เนมนะคะ
เข็มขัด
กุชชี่นะครับ
โอ้โห ยี่ห้ออะไรนะ
กุชชี่
ไม่รู้
อืม เป๋าครับเรียบร้อยหมดหลายใบมาก อ่ะพร้อมครับพร้อมแล้วเอายายไปด้วยเหรอ
นี่ไงจ๊ะ
โอ้ยายไปด้วยนะครับพายายไปเที่ยวนะครับไหน อืมยายเขาอยากไปมากสมัยก่อนเนี่ยเขาอยากไปเกาหลีมากนะครับ
พร้อมพายายไปด้วย
อืมอ่าไป แล้วพี่พี่ตรงรอที่นู่น
เนี่ยไปรับที่ตรงไงเราไปพร้อมกัน
เออไปไปรับตรงๆเลยเหรอ
ใช่ที่กองถ่าย
อ๋อไปรับกองถ่ายแล้วก็ออกออกไปเลยนะครับไปรับกองถ่ายแล้วออกไปเลยอืม อ่า ไป